สวัสดีกันนะครับเพื่อนๆเจอกันอีกแล้วนะครับผมสายต้นไม้นะครับผม ถ้าใครจะชอบสายต้นไม้มาหาผมเลย อันนี้รีวิวนะครับผม
บางทีพี่กบผมวิ่งเร็วไหมพี่
เพื่อนๆเห็นเพื่อนน่าจะรู้นะครับผมเพราะมัน มันก็แบบสงสัยนิดนึงอะนะเพราะว่ามันไม่ได้ออกดอก แต่ถ้าออกดอกก็คงจะเห็นเห็นไหมดอกมันมีมีมีช่อหนึ่งเห็นไหมครับผม อ่าแล้วผมจะเฉลยนะครับว่ามันว่ามันคือต้นอะไรนะครับผม คือตอนนี้ก็อากาศก็ค่อนข้างมืดนะครับผมเพราะว่ามัน ตอนนี้มันจะหกโมงแล้วนะฮะ ตอนนี้ผมถ่ายหกโมงแล้ว นี่นะครับผม ต้นไม้อะไรครับที่เขาชอบปลูกไว้ตรงข้างทางอ่า อันนี้ถามเพื่อนๆเลยดีกว่า <laughs> อันนี้คุยกันเล่นๆสนุกๆนะครับผมไม่มีอะไร เอาที่ผมอยู่ตรงแถว ทางไปเทศบาลอ้อมใหญ่นะครับผมอยู่ตรงนี้ถนนเทศบาลอ้อมใหญ่ไปทางโน้นนะครับ นี่นะครับ ต้นนี้ ผมเฉลยเลยแล้วกัน <laughs> ต้นคูนนะครับผมเพื่อนๆมันคือต้นคูนนะครับผมวันนี้มารีวิวต้นคูนครับผม แต่ตอนนี้มันออกดอกหน่อยนึงเชื่อว่าอีกไม่นานคงออกดอกเยอะแถวนี้คงเหลืองอารามกันทั้ง ข้างทางนะครับผม ก็คือที่มารีวิววันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่ว่าเราอยากทำความรู้จักกับ ต้นคูนนะครับผม เอ่อ คือจริงๆแล้วต้นคูนเนี่ยเป็นไม้มงคลนะครับผม เป็นไม้มงคลนะฮะตั้งแต่โบราณกาลมาแล้วนะครับผม เป็นต้นไม้มงคล ที่ว่าเออเราจะทำบ้านหรือ อ่า สร้างเมืองสร้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะนิยมเอาไม้ต้นคูนเนี่ยไปทำเสาไปทำอะไรพวกเนี้ย ไปทำพิธีกรรมอะไรพวกเนี้ย ทำพิธีกรรมพวกความเชื่อนะครับผม แล้วเพื่อนๆเชื่อไหม ว่าไอ้ต้นคูนยังมีประโยชน์อีกนะว่าประโยชน์อะไรของมันคืออะไร ประโยชน์ของมันก็คือว่ามันเป็นสมุนไพรนะครับผม มันมีมันมี มันมีเกี่ยวกับทางเป็นยาเป็นรักษาโรคอะไรด้วยนะครับผม ก็คืออย่างฝักของมันอย่างเงี้ยเขาเอาไปทำไอ้เป็นยาระบายเป็นยาอะไรพวกนี้ได้นะ แต่คือจริงๆมันก็ทำได้เยอะแต่ แต่คือจริงๆเรารู้อยู่อยู่แค่นี้ <laughs> เรารู้อยู่ประมาณนี้นะตอนนี้ แล้วรากมันอ่ะสมัยก่อนอ่ะนะเขาก็ไปทำเป็นยายาสมุนไพรที่เป็นแบบเขาเรียกยาอะไรอ่ะ ที่รากเขาเอารากตากแห้งอ่ะ เอารากแห้งๆครับเอารากมันไปตากให้มันแห้งแล้วก็มามาฝนฝนเขาเรียกว่าฝนนะนะที่เอาไปรับกับหินอ่ะแล้วเอาน้ำมากินอ่ะ สมัยก่อนผมยังเคยกินเลยนะ อยู่อยู่ที่บ้านผมนะมีมีตาคนหนึ่งอ่ะคุณตาคนหนึ่งอ่ะแกเป็นยารากไม้เขาเรียกว่ายารากไม้อ่ะนะอืม อันนี้รีวิวให้เพื่อนๆดูนะต้นคูณว่าประโยชน์ของมันมีนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งนะ ไอ้ต้นคูณเนี่ย เชื่อกันว่าเขาจะมีคดนะ ไม่รู้เพื่อนๆรู้จักหรือเปล่าคำว่าคด คดต้นคูนอ่ะ มันเป็นแบบคล้ายๆกับว่าเป็นเครื่องรางของขลังอ่ะโดยที่ไม่ต้องปลุกเสกนะ โดยที่เราไม่ได้ไม่ได้ปลุกเสกเลยมันก็เป็นแบบ มันมี มันมีความขลังอยู่ในตัวอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่เขาก็จะพกติดตัวไว้เพื่ออะไร เมตตามหานิยมค้าขายอะไรพวกนี้นะครับผม เราทำความรู้จักกับต้นคูนนะครับผมวันนี้ ก็ โอเคนะครับผมวันนี้ แค่นี้ก่อนนะครับต้นคูณสำหรับต้นคูณนะครับวันนี้ สวัสดีครับ